ทำให้ผมว่ามันถูกนะเพราะไม่ต้องกลัวมันไปไม่ได้
โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยวันนี้เราอยู่กันในช่อง CEO กันอีกแล้วนะใน EP 2 ของเกม Google เย้
ครับว่าจะไม่
นี่
ครับ
พวกนี้มันบอกว่า
ใหญ่เนี่ย
ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้
โหเยอะ
ครับโอ้ ใจมากๆเลยใจครับ ครับเขาใส่อะไรบางอย่างที่แปลกมากๆอยู่ครับและนั่นแหละครับที่เราสบายแต่เดี๋ยวก่อนนะภาพเป็นยังไงเลยเนี่ยโอ้โหมาแล้วครับว่า เราเห็นครับเฮ้ยมันมีปากทะเลด้วยว่ะเราเอ้าน้องไปไหนอยู่น้องก็หายไปเฉยเลยนะครับแม้แต่ที่เองนะครับก็ไม่วายนะครับเรียกว่าขี่คิวนะครับเกิดแถมในแมปเนี่ยก็ไม่มีที่ให้เกิดแบบด้วยก็เลย
เนี่ยบ้านพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าไปการแข่งขันต่อไปเลย
แปลกๆนะครับแถวนี้เหมือนกับเป็นแหล่ง
นั่นก็คือการยิงธนูดีกว่า
ไรเด็กแล้วมันเป็นเก่งมาครับ
โอเคทุกคน มาตรงที่ยิงธนูละ
ครับที่ให้เรา ครับและได้เวลา
มันชื่ออะไรนะโคสกิโอเด้งเหรอเอ้ยไม่ใช่
ไปครับแน่นอนครับเอาละเยอะ ครับแล้วเราก็ไปได้ใน
ด้วย
ภาพที่รับเวลาแบบเราก็ภาพดูตรงนี้นะครับเราก็เลยคุยกับทางอย่างนี้นะอันนี้บอกยอมรับโอ้โหว่า แต่ว่าจะมาของอย่างคร่าวๆครับซึ่งคุยกันเรียบร้อยเนี่ยก็งงครับว่าเมื่อไหร่ได้เราเปิดแบบสปอยบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุยกับเราภาพเนี่ยก็เปิดแบบได้เลยครับแต่ผมไม่รู้นั่นเองครับเอาเป็นว่าผมจะพัฒนาการโยนไปเรื่อยๆครับไม่สนใจอะไรมากมายเลยแวะนู่นแวะนั่นแวะที่ครับมีก็แวะก่อนมาครับไม่ใช่บอกไปมาว่า หน่อยอะไรบางอย่าง การไม่รู้จะเอารถมันไปไหนนะฟังเขาเลยนะครับมีพลังงานแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวก่อนที่เราจะได้แค่เราที่ตามครับจากที่สองของเราบอกให้เดินกลับมาหาที่แกจะเรียบร้อยครับแต่ว่าผมเนี่ยหาทางเข้าไม่เจอนะครับเลยจาก
โหป้อเต็มเลยทุกคน
ก็วนอยู่พักนึงครับพอเข้ามาอยู่
โอ้ลูกคะแนนผมดิ ผมมาคนเดียวโอ้โหแต่อย่าเพิ่ง ได้ใจ
ข้ามเกาะมาแล้ว
คุณชนะโอ้ บอกแล้วว่าผมคือแชมป์
ครับมาเนี่ยเลือดลดแต่ละทีแล้วเราก็เปลี่ยนต้องมีใหม่ด้วยเพราะมันเป็น200 2เรื่อยๆ
กลับไปที่วิ่งดีกว่าทุกคนมันง่ายดี
นะครับที่เรานั้นไปใช้ แล้วก็เก็บก้อนสี่เหลี่ยมที่อยู่บนยอดนะพอหอมปากหอมคอครับมันก็มีหลายพื้นที่แหละครับที่เรานั้นยังเข้าไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นแบบนี้นะครับก็มีอะไรแปลกๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โอเค ขึ้นอันดับ4 3 2โอ้โห
ต่อไปนี้นะครับแล้วก็มีการข้ามสะพานแล้วมันเนี่ยก็ได้มีกองถังขยะนะครับให้เราขึ้นไปเก็บตัวรูนต่อด้วยซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันมีทำไมนะพวกมัน
1 ตามมาแล้วพวกตัวแดง ไม่ต้องอยู่อันดับหนึ่งไม่ อย่านี่อันดับหนึ่งฉันอย่า แย่ง ไม่อันดับหนึ่งก็เป็นของฉันไม่ no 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 ได้อันดับ no no อันดับ3 no โอ้ยจะถึงละ วิ่งเย้ ได้อันดับหนึ่งแล้วทุกคน
เราก่อนนะครับเพราะเรานั้นเนี่ย ที่เอนโจของเรานะครับก็ได้ทำการกดประตูทางเข้าให้เราครับโดยที่เรานะครับก็
เหลือที่เดียวแล้ว
เรานั้นโดนหลอกยังไงได้
ที่ผมเก็บอันนี้ไว้ที่อย่างเพราะว่ามันที่ผมเก็บอันนี้ไว้ที่หลังเพราะว่ามันยากอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวมันเหยียบได้ด้วย
ปรับปรุงครับ
ก็ดูดิมันยังเป็นแสงยาก
แล้วดูครับว่าจะเก็บแบบอาหารที่เต็มไปหมดเลยตอนนี้พอได้ก่อนนะครับจังหวะ
อันนี้ต้องใช้ลูกศร
ต้องเดินหนีอาหารเนี่ยก็เรียกว่าหมดแบบเกลี้ยงเลยครับก็เลยนั่งเก็บอาหารก่อนนะครับแล้วก็ลงลุยต่อว่า ตา
ไม่ค่อยได้เล่นไฟอย่างไงของจริงด้วย เราเล่นไม่ได้ไม่เล่นเลยไม่ชอบเล่น แมวตัวนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่เนี่ยทุกคน
แล้วครับซึ่งน่าเอาเรื่องก็ตายแล้วเนี่ยที่ไงก็ทำระเบิดอัดใส่หน้าเราครับแถมยังลอยๆนะ
อ้าวชนะเฉย
นะครับเราก็
ผมไม่เคยแพ้สักตาทุกคน
ครับตรงนี้เองเนี่ย
ครั้งนี้
เล่นเข้าออกประตู
เหมือนมันจะรู้ว่าพวกผมอัดคลิป
อะไรมากเล่นแป๊บๆก็ผ่านไปได้แล้วตอนนี้เรานั้นจะไปแหกหาที่เดิมนะครับเราก็แวะ
เกิดที่อย่างขึ้น มีแสงออกมา
ลอยตัว
โอ้โห ดอกซากุระ ผมไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เพราะว่าผมเคยดูและ แทบจะมันแค่นี้อะทุกคน
อาจจะเห็นว่าเป็นนะครับเห็นคือความที่ว่า ทางของเรา เรียบร้อยครับเกี่ยวกับแต่ก่อนนั้นนะครับอะไรอย่างนี้ก็จบในการลงความดู
และนี่ก็คือฉากจบของเกม ก็แค่มีดอกซากุระลงมา
ของเราครับก็แน่นอนเลย แต่ว่าจะพูดแบบไม่ยากมากครับเพราะว่าตัวเองได้ความเวลาอีกครับ
จากนั้นมันก็ขึ้น แมวทองแมวทองแมวทองออกมาเต็มหมดแค่นี้ทุกคน
นะทำอะไร เลยนะทีหลังครับทีนี้ก็พี่แกมาลงจากกลางสนามครับพอชนะไปได้แล้วเนี่ยตัวของเอนโซก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อเผยความจริงเลยครับว่าจริงแล้วตัว
เนี่ย นี่คือแล้วเราจะไปที่อื่นกัน
นั่นแหละ พี่แกแบบไว
ข้ายังไปไม่ได้ตอนนี้
แล้วครับความสุดท้ายก็มาเยือนเราครับ
ยังมีกีฬาให้แข่งขันอีก มีที่ไหนแข่งขันหมดแล้วนะ แล้วก็ สามารถกลับมาเล่นใหม่ได้ก็คือ
สามารถได้เก่ง
เรากดตรงนี้เริ่มเกมใหม่แล้วก็กดใช่ ถ้ากดไม่มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ากดใช่
แต่
มันก็จะให้เริ่มใหม่ โอเค
การที่เรานั้นได้ทำการ
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน Roblox พรุ่งนี้นะทุกคน เย้